สวัสดีครับจากคลินิกหมอศุภชัยนะครับวันนี้พี่ยานะครับครบ1สัปดาห์มาตัดไหมนะครับทำตาบน ทำตาสองชั้นกรีดยาวกับตัดถุงไขมันใต้ตากับคุณหมอศุภชัยไปสวยเลยครับเดี๋ยวดูรูปก่อนทำอีกทีนี่ครับดูรูปก่อนทำสังเกตว่าตาสองข้างนะครับทั้งสองข้างในตาบนนี่จะตกลงมาจนตูบเลยพี่ยาดูไหม
ใช่
ดูด้วยกันไหมดูเลยนี่เห็นไหมหมอให้ดูเลยนี่ฮะใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
โอ้โหปิดจนแบบปิดมากเลยครับทั้งหมดนี้คือตกลงมาปิดเยอะนะครับดูหัวตาก็จะเป็นปูดๆนะฮะจากตัวไขมันโดนหางตา ย้อยลงมาเยอะมากจนปิดนะฮะส่วนตาล่างเหมือนกันครับก็มี2ก้อนเห็นชัดเจนเลยว่าก้อนล่างกับก้อนบนก้อนล่างนี่เป็นไขมันก้อนบนนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อที่ปูดกับผิวหนังส่วนเกินนะครับก็มีร่องเขาเรียกรางน้ำตาด้วยปรับแต่งให้ทั้งหมดเลยทำตาสองชั้นกรีดยาวตัดหนังตาทำตาสองชั้นใหม่เปิดหัวตาแล้วเก็บหางตาตาล่างก็ตัดไขมันแล้วเก็บส่วนที่ย่นส่วนเกินกล้ามเนื้อให้เรียบสวยด้วยมา นี่ครับ1สัปดาห์สวยเลยครับสวยเลยเห็นชัดเจนว่าใบหน้าเปลี่ยนมากจากคนที่ดูมีอายุนะครับดูตาตูบตาเศร้านะครับวันนี้จะสว่างสดใสสวยจริงๆครับนี่ไม่ได้พูดเกินนะครับแผลนี้ก็จะแทบจะมองไม่เห็นนะครับ1สัปดาห์ก็แผลก็หายชัดเจนอ่ะดูส่วนของตาบนนะจากตุบๆทั้งหมดสองข้างนะครับอันนี้จะได้ตาสองชั้นที่สวยนะครับนะดูหางตาด้วยที่เยอะๆแล้วก็หัวตาที่ปูดนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วครับสวยงามมากตาล่างก็เหมือนกันเนาะจากที่ย่นที่ย้อยมี ไขมันบริเวณนี้เป็นก้อนเลยสองก้อนเลยเห็นชัดเจนมากนะฮะดูใกล้ๆเห็นชัดเจนมาก นะครับ1สัปดาห์ สวยเลยครับมานั่งรอนี่หมอจำไม่ได้เลยนะเห็นไหมครับดูอีกที1สัปดาห์1เดือนเข้าที่3เดือนนี่โอ้แผลมองไม่เห็นอะไรที่ชั้นตานี่สวยมากแล้วก็อยู่ได้ครั้งเดียวจบเลยครับผมตาบนตาล่างทำพร้อมกันสวยครั้งเดียวดูแลครั้งเดียวนะครับสวยพร้อมกันไปเลยยินดีด้วยนะครับพี่ยาครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ